ขออนุญาตทุกคนนะคะ วันนี้ SK จะมาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ SK กันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นซุ้มสไตล์มินิมอลที่ SK ยินดีนำเสนอทุกคนมากๆเลย ซุ้มตัวนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ 2.5 เมตรนะคะ คูณด้วย 2 เมตรนะทุกคนหน้ากว้าง 2.5 เมตรเลยนะคะ ลึกเข้าไป 2 เมตร โอ้โห เป็นขนาดที่กำลังน่ารักมากๆเลยค่ะ งานไม้เอ่ยใดคือวิจิตรบรรจงสุดๆเลยทุกคน หน้าต่างนะคะ ก็เป็นกระจกบานเลื่อนอย่างดีเลยนะคะ ขอบกระจกก็เป็นลายไม้อีกด้วย ลองเปิดหน้าต่างเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ด้านในนะคะ ส่วนบาร์นะคะ ทุกคนไม่ใช่งานไม้ธรรมดานะ ทุกคนตัวนี้มันคืองานไม้ลามิเนตอย่างดีเลยค่ะ สวยมากๆ งานเนี้ยบสุดๆเลยค่ะ ตัวชั้นวางของเอยใดก็เป็นลามิเนตนะคะ ทุกคน SK จัดเต็มโอ้โหลามิเนต woodworking แบบสุดๆเลยค่ะ ด้านในงานสวยแล้วก็เนี้ยบแบบนี้เลยนะทุกคนแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบความมินิมอลแบบเป็นไม้ๆนะคะโอ้โห ตัวนี้คือเลิศมากๆเลยค่ะสำหรับดวงไฟนะคะ เป็นดวงไฟฝังฝ้าสี warm light ให้ความอบอุ่นแบบนี้เลยนะทุกคน ตีฝ้ากุผนังลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ระบบไฟเราเดินท่อให้อย่างดี safety ลูกค้ามากๆเลยค่ะสำหรับซุ้มตัวนี้นะคะ SK ขอรับประกันความน่ารักและก็ความมินิมอลใครได้ไปก็คือต้องปลาบปลื้มแล้วก็ถูกใจแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจอยากได้นะคะ ก็สามารถทักมาติดต่อได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ หรือจะโทรมาก็โทรมาได้เลยนะ